แล้วด้วยค่ะ น้องปายพูดถึงความฮอตของเราหน่อยตั้งแต่แบบออกมาทำบริษัทเป็นของตัวเองแล้วก็ออกคอนเสิร์ตเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ความฮอตของเราเหรอครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่เล็งเห็นความสามารถของปายนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในการพัฒนาทางด้านการแสดง หรือว่าจะเป็น on stage บนเวที แล้วก็มีซีรีส์ต่างๆที่เข้ามานะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยรักและ support แล้วก็ ตอนนี้มี brand ambassador ของของแป้งโชว์ใช่
ก็คือเป็นพรีเซนเตอร์เป็น brand ambassador
ใช่ครับผม
คือเรียกว่างานทุกอย่างครบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ ก็ยังไม่ครบเท่าไหร่ แต่ก็ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับ
เห็นบอกว่ามีอีกหลายๆแบรนด์ที่รอเจาะคิวน้องปายให้เป็น ambassador ด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีมาเรื่อยๆครับ
ค่ะแล้วอย่างงานคอนเสิร์ตล่ะคะปายเพราะว่าเห็นบอกว่าก็มีแบบมาเรื่อยๆเหมือนกันในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
งานคอนเสิร์ตในในปีนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นในเดือนนี้ก็มีมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวหรือว่าคอนเสิร์ตคู่
ค่ะ
แล้วก็มีงานอะไรอีกมากมายครับที่เข้ามาใช่ครับ
แต่เห็นบอกว่าจริงไหมที่ตอนนี้คอนเสิร์ตเดี่ยวเนี่ยมากกว่าคอนเสิร์ตคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอนเสิร์ตเดี่ยวก็มันจะมันจะต้อง balance กันในแต่ละในแต่ละเดือนครับ เพราะว่า เดือนหนึ่งไปจะรับงานแค่ประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้ครับ เราก็เลย
อ๋อ
balance ไปคอนคู่บ้างเดี่ยวบ้างแล้วแต่ครับ
แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้เห็นนุกกับปายอยู่บนเวทีในคอนเสิร์ตเหมือนกัน
มีในทุกๆเดือนแน่นอนครับ <laughs> ใช่
อย่างนี้เวลาคนจัดตารางคิวกับตัวเราเราก็ต้องมาดูตารางคิวให้เหมือนกันด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ต้องมาดูตารางคิวทั้งสองคนว่าว่างตรงกันหรือเปล่าใช่
แต่อย่างนี้สมมติว่าวันนี้คอนเสิร์ตเดี่ยวของปาย เอฟ ซี พี่นุกเขาก็มาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มาครับบางบางบางวันงานงานชนกันก็แบ่งกันไปอ่าใช่
ก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะบ้านนุกปายก็จะมาคอย support กันถ้าวันไหนคนไหนมีคอนเสิร์ตอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เขาก็ยังคงอยู่เป็น support ไม่ว่าจะเป็นทีม support ธนดลหรือว่าทีม support ไปเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็ไปงานแต่ละที่แบ่งๆกันไป
แต่มันเกิดการเปรียบเทียบไหมเฮ้ยทำไมเห็นปายมีงานเยอะกว่าอะไรอย่างงี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไปว่าปกปกติมีงานเท่าๆกันนะครับไม่ไม่ไม่น่าเกินกันมากเออใช่
ค่ะ อย่างนี้งานเยอะทั้งงานพรีเซนเตอร์งานคอนเสิร์ตเราเอาเวลาไหนดูแลตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยน้องปาย
เราเราก็จะมีช่วงเบรกช่วงฟรีของเรา น่าจะเป็นวันวันที่ไม่ใช่วันทำงานอ่าแล้วก็มีมีไปดูแลตัวเองบ้างทำหน้าบ้าง
ค่ะ ถ้าวันไหนว่างจะปล่อยจอยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ปล่อยจอยไปทำอะไรที่มัน happy happy ใช่ครับ
ค่ะ
เช่นเช่นซื้อลอตเตอรี่ในวันนี้แหละครับ ชูกินเรียบเลยครับ <laughs> คือวันนี้คือแบบว่าออกจากออกเดินทางจากขอนแก่นประมาณแปดโมงเช้า
ค่ะ
เราก็นั่ง นึกตัวเลขนั่งแบบว่า
แล้วไปเรียกมาจากไหนครับวันนี้
คือวันนี้เราซื้อลอตเตอรี่คือซื้อรถทุกคันของเราเลย
อ๋อ
แล้ววันนี้คือแจ็คพอตมาก
ถูกไหมคะวันนี้
ไม่ออกเกี่ยวกับรถสักคันเลยครับเออ
งั้นงั้นมี plan จะซื้อคันใหม่ไหมคะ
โอ้นั่นไงมันก็ต้องเป็นแบบว่าถ้าสมมุติไม่ไม่ออกคันนี้ก็ต้องซื้อรถคันใหม่ใช่ไหมครับ
เออ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อใหม่เลยครับ
แต่จริงๆนอกจากการคอนเสิร์ตแล้วก็งานที่เราบอกว่าเป็น brand ambassador อะไรเงี้ยก็ยังมีงานบุญอะไรด้วยที่แบบว่ามีคอนเสิร์ตที่จะไปทำบุญเร็วๆนี้กับอีจันด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีโปรเจกต์กับพี่ๆทีวีจันเยอะแยะมากมาย นี่
เออ
ดูหน้าตาเขาไม่ค่อยมีพิรุธเท่าไหร่เลย
เห็นที่เราโพสต์เหมือนกันเป็นคอนเสิร์ตเกี่ยวกับอะไรยังไงคะน้องปาย
เออแต่มีคอนเสิร์ตที่เราไปมาเมื่อช่วงที่แล้วก็คือคอนเสิร์ตของเรือนจำอุดรที่เราไปไปมอบความสุขให้พี่ๆในเรือนจำนักนักโทษหญิง
ค่ะ อ๋อ เล่าให้ฟังได้ไหมว่าเป็นยังไงไปเจอข้างในอะไรอย่างเงี้ย
แดนแดนหญิง คือตามจริงเราเราไม่คิดว่าข้างในจะรู้จักป๊ายปายโอริโอ้ด้วยซ้ำ
เขากรี๊ดเราขนาดไหนดีกว่า
แบบว่าเราแค่เดินเข้าไปก้าวเข้าไปในฝั่งแดนหญิงเขาก็กรี๊ดเราเต็มที่แล้วเรา
อ่า เอาเหรอ
กลายเป็นเราเองที่ตกใจแล้วก็ตื่นเต้นทำตัวไม่ถูกว่าเออจะจะจะทำยังไงดีเราก็เลยแบบว่าเล่นเป็น feel ที่ เราคือศิลปินคนหนึ่งไปเล่นให้กับแฟนคลับข้างหน้าเวทีฟังเลย
อ่าอ่า รู้สึกอย่างไรที่เราเป็นตัวแทนของการให้กำลังใจกับคนที่อยู่ข้างใน
มันเป็นความรู้สึกอิ่มใจที่บอกไม่ถูกครับได้เห็นทุกคนมีความสุขได้เห็นทุกคนมีรอยยิ้มแล้วก็ที่สำคัญเลยได้ได้ ได้ฟังเสียงทุกคนร้องเพลงเป็นเพลงรักนะตะวันวันนั้นร้องเสียงดังมาก
เขาก็ร้องสเขาก็ร้องพร้อมกับเราด้วย
ใช่มันคืออิ่มอกอิ่มใจมากครับ
แปลว่าหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสได้ไปร้องให้กำลังใจกับอ่าเขาเรียกว่า
ข้างใน
ข้างในก็ยังอยากไปอยู่ไหมอะไรเงี้ย
ยังอยากไปยังอยากไปในในทุกๆที่เลยไม่ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำอุดรหรือเรือนจำที่อื่นถ้าสมมติมีมีผบหรืออะไรติดต่อมาได้ครับผม
ปายมาที่